BCM Channel สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมในเกม FC24 นะครับ วันนี้ผมมาแนะนำนะครับวิธีการเล่นลูก FreeKick นะครับ วิธีการยิงลูก FreeKick นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นไปที่ training ก่อนเลยนะครับ ตัว training นะครับเผื่อหลายคนหาไม่เจอนะครับ เข้าไป Learn to Play นะครับ แล้วเป็น Practice Arena นะครับ โอเคนะครับ ทีมที่ผมใช้ก็เป็นทีม ชาติอังกฤษนะครับ แล้วเราเลือกเป็น FreeKick นะครับ ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับ คือในตัว FC24 นะครับเขาจะมีภาษาอังกฤษนะครับ บอกไว้นะครับว่าการยิงแบบนี้เป็นลูกจะเป็นลักษณะไหนครับ อย่างนี้จะเป็นการโค้งเข้าด้าน ในนะครับ หรือเป็นการยิงด้วยข้างเท้าด้านในนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกครั้ง อันนี้คือข้างเท้าด้านในนะครับ ข้างเท้าด้านในก็คือเราจะสังเกตเห็นนะครับ เวลาเรากดใช้นะครับ มันก็จะปั่นด้วยข้างเท้าด้านใน อย่างนี้ใช่ไหมครับ โอเค เดี๋ยวให้เห็นก่อนนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นข้างเท้าด้านนอกนะครับ หรือก็คือไซส์ก้อยนั่นแหละครับ ต่อมาท้ายนะครับคือชิปนะครับ อันนี้ ชิปก็คือตรงตัวเลยยิงลูกโด่งนะครับ นี่ครับ โดยการชิป ครบ 3 อย่าง มาดูนะครับ คราวนี้ ยิงชิปยังไงให้มันแรงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาหาชิปนะครับ จะสังเกตเห็นนะครับว่า ผมจะไม่เลื่อนชิปไปซ้ายหรือชิปไปขวานะครับ ถ้าชิปไปซ้ายหรือขวามันก็จะเป็นการชิปโดยการยิงโดย ข้างเท้าด้านนอกและข้างเท้าด้านในนะครับ ให้เราเลือกไว้ตรงกลางนะครับ ในภาคนี้เขาก็จะมีเวลานะครับ ในการยิง FreeKick เขาไม่ได้ให้เราเลือกได้ตลอดนะครับ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ แล้วก็ โอเคนะครับ เราเลือกชิปเสร็จแล้วนะครับ พยายามให้อยู่ตรงกึ่งกลางนะครับ การยิงชิปนะครับ ผมแนะนำ ระดับความแรงไม่ควรเกิน 2 หลอดนะครับ เห็นไหมครับ มันจะไม่ได้ชิปแบบย้อยๆนะครับ มันจะชิปแล้วพุ่งอยู่นะครับ แต่ลูกมันจะสูงนะครับ ดูอีกทีนะครับผม พยายามอย่าให้เส้นมันไปเบี่ยงไปข้างเท้าด้านนอกหรือข้างเท้าด้านในนะครับ ให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ยิงไม่ให้เกิน 2 ขีดนะครับ ประมาณนี้นะครับตรงนี้ผมทำให้เห็นภาพก่อนนะครับ ว่าเวลากดแบบนี้มันจะยิงในลักษณะนี้ นะครับ โอเค แล้วคราวนี้เรามาดูในการยิงนะครับ ให้มันตรงกรอบในฝั่งนี้นะครับ ยิงข้างกำแพงนะครับ ชิปนะครับ ผมแจ้งไว้ก่อนเลยว่าไม่ควรเลื่อนลงไปล่างสุดนะครับ ให้เราอยู่ใต้บอล ให้มันอยู่เป็น outside หรือ inside foot นิดนึงนะครับ แล้วเราเลื่อนลงมาให้มันติดชิปนิดนึงนะครับ อีกทีนะครับ ให้เราเลื่อนหาคำว่าชิป แค่คำเดียวนะครับ ไม่ต้องเลื่อนเยอะนะครับเนี่ยครับ แบบ ให้มันหล่นลงมาจากตัวการยิงแบบ ไซโค้งก่อนนะครับ แล้วเราก็มาเลือกชิปนะครับ เหมือนเดิมนะครับ 2 หลอดหรือหลอดนิดๆก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ แรงอยู่นะครับ ไม่ใช่ไม่แรงนะครับ ไม่ควรเลื่อนลงไปข้างล่างสุดนะครับ ถ้าชิปข้างล่างสุดมันจะโด่งแล้วมันจะย้อยเกินนะครับ นี่ครับ แล้วที่สำคัญอย่าให้มันติดข้างเท้าด้านในหรือด้านนอกนะครับ ให้มันอยู่ตรงกลางมากที่สุด เพราะไม่งั้นมันก็จะเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวานะครับ ถามว่าได้ไหมก็ได้นะครับ แต่เวลายิงเรา จะกะตรงกลางยากนะครับ เห็นไหมครับนี่ครับโอเคนะครับ ไม่ควรเกิน2หลอดนะครับ โอ้โห ประตูเหนียวซะงั้น นี่แน่ เป็นไง โอเคนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูการยิง Knuckle Shot นะครับ ก่อนอื่นให้เราดูนะครับ อันนี้คือ Inside นะครับ ให้เราดูที่ Inside มันก็จะโค้งไปด้านซ้ายมือของนักเตะใช่ไหมครับ ถ้าเราจะยิง Knuckle Shot เราปรับให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ จะสังเกตเห็นคำว่า Inside อยู่นะครับ แต่ว่ามันจะโค้งไป ด้านนอกใช่ไหมครับ ถ้าเส้นตรงนะครับ อีกครั้งนะครับ การยิง Knuckle Shot ให้เราดูที่ตัว curve นะครับ ตอนนี้มันโค้งเป็น Inside ใช่ไหมครับ แล้วเส้นก็จะโค้งไปด้านซ้ายมือนักเตะ แต่ให้เราเลื่อนมานะครับ หาให้มัน curve ให้มันโค้งไป ทางตรงกันข้ามนะครับ แต่ว่าคำ Inside ยังอยู่นะครับ เห็นไหมครับ เราลองยิงดูนะครับ เห็นไหมครับ ลูกมันจะส่ายนะครับ ลูกมันจะส่าย ก็เอาง่ายๆเลย ถ้ามันเป็น Inside มันก็ต้องไปด้านซ้ายนะครับ แต่ เส้น curve ของเรานะครับ มันไปทางด้านขวา ก็คือตรงนั้นนะมันติด Knuckle Shot แล้วนะครับ ดูอีกทีนะครับ อยู่ใน Inside นี่นะครับ มันจะมีจุดของเขาอยู่นะครับดูตรงนี้จะเห็นได้ชัดนะครับ มันจะสะบัดนิดนึงใช่ไหมครับ ถ้าใครอยากยิงโด่งหน่อยก็เลื่อนลงมาข้างล่างนิดนึง โอเคระเบื่อมันจริงๆเลยมีเวลานะครับ มาดูอีกทีนะครับ Inside นะครับ Inside Foot แต่เราปรับให้ตรงกลางให้มันเป็น curve มันจะโค้งกลับอย่างนี้นะครับ ถ้าใครอยากยิงโด่งก็เลื่อนลงมาข้างล่างนิดนึงแล้วกดยิงนะครับ นี่โอเคนะครับ ไอ้นี่ตัวยิง Knuckle Shot นะครับ แนะนำความแรงอยู่ประมาณ 2 ถึง 3 หลอด นิดๆไม่ถึง 4 ไม่ถึง 4 หลอดดีนะครับ แล้วก็พยายามอย่าลากให้ไปถึงคำว่าชิปนะครับ เห็นไหมครับ ลูกมันจะส่ายนะครับ คราวนี้ใจความสำคัญนะครับ มันจะมีคำว่า inside กับ outside นะครับ ถ้าเป็น inside นะครับ มันก็จะสะบัดกลับมาทางด้านขวามือนะครับ แต่ถ้าเป็น outside มันจะสะบัดกลับไปด้านซ้ายนะครับ ทั้งๆเอาง่ายๆ คือทั้งๆที่เรายิงไซด์ก้อย มันต้องไปด้านขวา แต่นี่มันกลับมาด้านซ้าย ก็แสดงว่ามันเป็น knuckle shot นะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ ลูกมันจะส่ายนะครับ ก็ทริคง่ายๆ คือถ้าเป็น inside ถ้ามันไม่ใช่ knuckle shot มันควรจะโค้งไปที่ซ้ายมือ แต่ถ้าเป็น outside ถ้าไม่ใช่ knuckle shot มันควรโค้งไปที่ขวามือของนักเตะนะครับ แต่ถ้าเป็น knuckle shot มันก็จะตรงกันข้ามนะครับ เวลายิงเราก็จะง่ายนะครับ อย่างเงี้ยมันจะติดไซด์นะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ ต่อมาเป็นลูก side โค้ง ลูกยิงปั่น side โค้ง ความแรงนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาหาคำว่าชิปก่อนครับ แล้วเลื่อนกลับมา ฝั่งด้านที่มันเป็น Inside Foot นะครับ ด้านล่างสุดเลยนะครับ แล้วเราก็ อันนี้ต้อง ฝึกแล้วครับ ยิงก็อยู่ประมาณ 3 หลอดนะครับ 3 หลอดนิดๆนะครับ ถ้ายิงเกินมันใช่ว่าจะแรงนะครับ ลูกมันจะไม่พุ่งนะครับ แต่ตัวยิงแบบโค้งเนี่ย มันแล้วแต่นักเตะที่มีตัว stat เรื่องของความโค้งกับลูกการเล่นลูก set piece นะครับ โอ้ยก็บินไปทันเฉยเนาะพ่อคุณ มาสิ โอ้โห ชนเสาออกเฉยเลยนะครับ 3 หลอด ไป โอ้โห สุดยอด โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าใครรู้แล้วก็ขออภัย ถ้าใครยังไม่รู้ก็ลองฝึกนะครับ ผมว่ามันอยู่ที่การฝึกนะครับ ความแม่นยำ ส่วนพวกทริคอย่างเงี้ย ถ้าบางทีเราไม่สังเกตเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่า มันยิงในลักษณะแบบนี้ได้นะครับ เพราะว่าตัวเกมเขาได้มีการเปลี่ยนนะครับ ไม่เหมือนซีซั่นที่แล้วนะครับ ที่ใช้แกนอนาล็อกนะครับ ช่วยในการทำให้ลูกมัน curve หรือโค้งนะครับ แต่ภาคนี้ผมไม่แน่ใจว่าทำได้ไหม เพราะผม ว่าแบบนี้มันยิงได้แล้วมันไม่น่าจะมีมาหรือเปล่านะครับ ก็ยังไง ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ